คันนี้นะคะ สภาพป้ายแดงเลยนะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี ปี ยี่สิบสามจดยี่สิบสี่ นะคะ เลขไมล์แค่ แปดพัน โลเท่านั้นเอง ใครหารถไว้ใช้งานนะ คันนี้แนะนำเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ราคาเนี่ยประหยัดจากป้ายแดงไปได้ สองแสนห้าหมื่น เลยนะ สภาพสวยๆ ออปชั่นครบนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆ ไปใช้งานกันเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์แค่ แปดพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ออปชั่นก็ได้มาครบ ได้พวงมาลัย multifunction จอ Android Air Auto ปุ่ม Engine Start เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็มี Memory Set ของเบาะคนขับด้วย สีเทา สีเดิมโรงงาน สีสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ปีใหม่ไมล์น้อยนะ ลูกค้าแนะนำเป็นหนึ่งทางเลือกเลย สภาพเนี่ยไม่ต่างจากป้ายแดงนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ รับชมให้จบคลิปนะคะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐ เพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกันคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ เป็นตัว Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี ปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะคะ เลขไมล์แค่ แปดพัน กว่าโลเท่านั้นเอง ใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ สภาพสวยๆ สภาพน้องๆป้ายแดงนะคะ รถแค่ปีกว่าๆนะคะ แต่ราคาเนี่ยหายไปจากป้ายแดง สองแสนห้าหมื่น เลยนะลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยรีบทักรีบโทร รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะ ตามหน้าจอเลยนะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพเนี่ยไม่ต่างจากป้ายแดงเลยนะลูกค้า ได้โปรสีเทาสีเดิมจากโรงงานสีสวยๆเลยนะคะ สีเนี้ยเพิ่งเคยเห็นมีเข้ามาในเพชรยนต์นะคะ ลูกค้า สีสวยมากนะ สีออกเทาๆขาวๆแบบสีสวยอะสีเดิมโรงงานเลยนะคะ สภาพเนี่ยน้องๆป้ายแดงออปชั่นก็ได้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยนะลูกค้าป้ายทะเบียนนี้เลย ห้าขอไข่พอพึ่ง แปดสามเก้าแปด กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ สภาพสวยๆนะลูกค้าสันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะคะ รถปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะคะ ตอนเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาท วันนี้มาอยู่ที่เพชรยนต์ค่าตัวเหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ กับเลขไมล์แค่ แปดพัน โลนะคะ ลูกค้า ราคาเนี่ยประหยัดจากป้ายแดงไป สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน เลยนะลูกค้า ยังไงก็คุ้มนะคะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆ สภาพป้ายแดงไปใช้งานคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ลูกค้า รับรองว่าได้ไปนะ เอาไปใช้งานได้ยาวๆคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ไฟหน้าของรถนะคะ จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟ เดิมๆ ใสๆ สวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ กระจกเดิมทุกบานด้วยกุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพันสองร้อย รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวมือจับประตูสี่ด้าน เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ส่วนตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ตัวยางเป็นยางขอบ สิบห้า นิ้วนะ คันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสาม มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะคะ ลูกค้า ช่วงล่างเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงนะ ไมล์แค่ แปดพัน โลเท่านั้นเองลูกค้าขาได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ระบบ Smart Entry หน้าตากุญแจเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ ลูกค้านี่สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูนะคะ ตรงฝั่งคนขับเนี่ยจะมีตัวรับสัญญาณมาให้นะ ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้เลยนะคะ มาดูออปชั่นภายในกันนะคะสำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ เป็นโทนสีดำนะคะ ออปชั่นเนี่ยจัดมาให้ค่อนข้างครบเลยนะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้นะ แล้วก็มีโหมด i-stop ด้วยนะคะ ก็คือเวลาที่รถจอดไฟแดงเนี่ย เครื่องยนต์อาจจะหยุดทำงานอัตโนมัตินะ แต่เวลาที่เราเหยียบคันเร่งก็จะทำงานปกติเลยนะคะ ระบบการลื่นไถลก็มีมาให้นะ ได้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวจอ Android ออปชันเนี่ยจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ มาสตาร์ทรถดูเลขไมล์ดูฟังก์ชันของรถกันนะคะนี่ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะ ไมล์แค่ แปดพันเจ็ดร้อย กิโลเท่านั้นเองลูกค้าขาไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอใหม่นะ จอนะคะ Android ติดตั้งให้จากโรงงานสามารถควบคุมได้นะคะ ตรงคอนโซลด้านข้างนะคะนี่เขาสามารถควบคุมเครื่องเล่นเสียงได้จากตรงแผงตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าควบคุมได้จากตัวพวงมาลัยนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ หรือว่าจะสัมผัสจากตรงหน้าจอได้เลยนะคะ ออปชันเนี่ยจัดมาให้ครบเลยนะ กล้องถอยหลังนะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แอร์ออโต้นะคะ มีช่องชาร์จนะคะ wireless charge ก็มีมาให้เกียร์ออโต้นะขับขี่ง่ายๆ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ลูกค้า ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ สภาพเนี่ยน้องๆป้ายแดงไม่มีตำหนิไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอเลยนะคะ ลูกค้ารถมือเดียวเท่านั้นนะ ไมล์แค่ แปดพัน โล ราคาประหยัดจากป้ายแดงไปได้ สองแสนห้าหมื่น เลยนะ ได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังเบาะหนังนะคะ ลูกค้า แล้วก็เบาะคนขับเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ มี Memory Set ของแบบเบาะคนขับด้วยนะคะ สามารถตั้งค่าปรับเซตระดับเบาะคนขับได้นะคะ คนขับที่หนึ่ง คนขับที่สองนะคะ ลูกค้า ออปชันเนี่ยล้นๆเลย สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ แผ่นเพจของรถมีให้เห็นเด่นชัดนะ เช็คข้อมูลเช็คประวัติศูนย์มาสด้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ ไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเลยนะคะ ลูกค้า สภาพเนี่ยน้องๆป้ายแดงนะใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะประหยัดเงินจากป้ายแดงไป สองแสนห้าหมื่น นะลูกค้ายังไงก็คุ้มนะคะได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็บอดี้กว้างนะนั่งกันสบายๆมีกระเป๋าจิงโจ้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะเป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูนะตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับพับได้ด้วยนะคะพับเบาะได้นะคะทั้งสองฝั่งเลยนะเบาะด้านหลังนะคะนี่เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระวางสัมภาระได้นะคะโครงสร้างเดิมๆสปอร์ตเม็ดอาร์ตเนี่ยเดิมแน่นอนนะคะคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงนะลูกค้าใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะอยู่ต่างจังหวัดนะคะเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะติดมาให้สี่จุดกล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยแล้วกระจกหลังก็ติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะไฟเบรกดวงที่สามมีเห็นชัดเจนเลยนะแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวเป็นเครื่อง Sky Active G นะคะลูกค้า Sky Active G ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเดี๋ยวเรามาดูบอดี้ด้านหลังของรถกันต่อนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้บอดี้กว้างนะคะมีฉากกั้นระหว่างห้องผู้โดยสารกับห้องเก็บสัมภาระให้ด้วยนะคะโครงสร้างเดิมๆทั้งคันไฟท้ายเดิมจากโรงงานโลโก้มีติดให้เห็นชัดเจนตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะเดิมๆจากโรงงานแล้วก็หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการไขเลยนะคะนี่ หัวน็อตเดิมๆนะไม่มีรอยแต้มสีนะคะอันนี้คือโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะสปอร์ตเม็ดอาร์ตด้านข้างมีเห็นชัดเจนนะคะลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคันบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะสภาพเนี่ยน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ด้านล่างนี่บอดี้ด้านล่างชุดเครื่องมือนะคะอุปกรณ์ แม่แรงนะแล้วก็จะเป็นชุดซ่อมยางนะคะจะไม่มีล้ออะไหล่ให้นะบอดี้เดิมๆเม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะสภาพเนี่ยน้องๆป้ายแดงลูกค้าค่ะมีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วคุ้มค่าแน่นอนนะใครได้ไปนะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะใครสนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้ตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี ปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะรถแค่ปีกว่าๆนะคะประหยัดเงินจากป้ายแดงไปได้ สองแสนห้าหมื่น ราคาที่เปิดตัวกับเพชรยนต์นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์นะคะผ่อนแค่ แปดพันสองร้อย รายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะสภาพใหม่เนียนนะสภาพน้องๆป้ายแดงเลยลูกค้าค่ะแนะนำเลยนะใครสนใจห้ามพลาดนะคะรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยกระจกเดิมทุกบานกุญแจสำรองครบติดฟิล์มมาให้รอบคันสภาพพร้อมใช้เลยนะสภาพพร้อมใช้เลย warranty ศูนย์ก็ยังเหลืออยู่นะคะลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะขนาด สี่สูบ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เก้าสิบสาม แรงม้านะคะรองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้นะคะภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเนียนกริบใหม่ๆสวยๆเลยนะคะอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของคันนี้นะก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรเลยนะคะเป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะภายในห้องเครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มมาร์กแต้มสีจากโรงงานเดิมๆหัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะในส่วนของตัวคานด้านหน้านะคะตรงๆไม่มีคดไม่มีงอไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อแล้วก็สติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะติดอยู่ครบทุกตำแหน่งเลยนะโครงสร้างเดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยไขนะคะหัวน็อตตรงแก้มด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยหัวน็อตฝากระโปรงก็เดิมๆเช่นกันนะคะใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มสภาพน้องๆป้ายแดงนะตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะมีให้เห็นชัดเจนเลยนะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี ปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะคะเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วยเลขไมล์แค่ แปดพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองรายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะปีใหม่ไม่น้อยสภาพน้องๆป้ายแดงแล้วก็ประหยัดเงินจากป้ายแดงไป สองแสนห้าหมื่น เลยนะลูกค้ายังไงก็คุ้มนะคะใครสนใจห้ามพลาดเลยนะแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกนะคะรีบทักรีบโทรรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทรนัดศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะโทรมาแอดไลน์มาได้ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่สี่ปี สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุดเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดเลยนะคะใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นัดด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนัดต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ